อ้าวช่วงนี้ลมเย็นๆมาแล้วครับ <laughs> ตอนนี้นักกีฬาครับทั้งสองคณะสีนะครับ ก็ได้เดิน ขบวนพาเหรดนะครับเคารพประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรตินะครับวันนี้เนื่องเนื่องจากอากาศร้อนครับ เราก็จะใช้เวลาให้กระชับที่สุดนะครับ ครับขอขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับขอขอบคุณท่านผู้บริหารสถานศึกษาครับท่านผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นครับท่านผู้มีเกียรติผู้ปกครองนักเรียนนะครับที่มาให้ ที่มาร่วมชมเชียร์ครับให้กำลังใจในพิธีเปิดการแข่งขัน โรงเรียนบ้านหนองแลงละไงของเราครับ
โอเคนะครับขบวนขบวนพาเหรดของเราก็ เดินขบวนออกไปข้างนอก สนามนะครับเตรียมเป็นพิธีเปิด ขั้นตอนต่อไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ